ออริครับ กัดจนได้ครับ กัดนี่ไปชายป่าครับ ยินเสียงมันกัดลูกปลาหลายรอบ ตีเข้าไปได้เรื่องครับ วัดหงายท้องหงายไส้ไปเลยครับ โอ้โห ปิน ผิดพลาด นี่ครับ Hunter ออริครับกับปลาช่อนนะครับฝากไว้ด้วยครับ Hunter ออริครับสุดยอด เอาตากัด ดูดิ ไม่รอดครับฝากไว้นะครับออริครับ